ตามติดชีวิตเอิงเอยไออุ่นที่คอนโดกันเพื่อนๆ เอิงเอยไออุ่นพาทั่ว
On the bus go round and round, round and round, round and round. The wheels on the bus go.
ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะคะที่คอนโด นี่บรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้ ตรงนี้ตรงที่มีตรงนี้ปิดอยู่ก็คือตรงสระน้ำเดี๋ยวตอนสี่โมงเย็นพี่เอิงก็จะมาเล่นกับไออุ่นและก็พ่อแม่นะคะ นี่ ถึงแล้ว เดี๋ยวพ่อกำลังจอดรถนะคะ ดูสิบรรยากาศ
The little baby's crying, let's get him some toys. How about a teddy? Great for girls and boys.
ถึงแล้วค่ะเพื่อนๆ
Is
ถึงห้องแล้วเด็กๆทำอะไรกันบ้างเอ่ยไออุ่นทำอะไรทำอะไรครับ จัดกระเป๋าเหรอครับ ไหนเปิดกระเป๋าดูอะไรลูก
ช่อง
อะไรนะคะ
ใช่ไหม
เชื่อใหม่คืออะไรลูก
ช่อง
อ๋อ เอาเสื้อ เอาเสื้อใหม่
ไม่
อ๋อ โอเคอ่ะเปิดเปิด เปิดกระเป๋า อ่ะเดี๋ยวแม่เปิดแม่ช่วยครับ
ช่อง
ช่วยนะ ในกระเป๋ามีอะไรไออุ่นเตรียมอะไรมาบ้าง ไหนเพื่อนๆดู นี่นม
หนึ่ง
ขาดไม่ได้เลยนม
หนึ่ง
อันไหนนมอุ่น อันไหนนมอุ่นครับ
บอกมี
อะไรนะ
แบบข้างใน
อืม โอเค เดี๋ยวเอาไปเก็บ เอาไปเก็บไว้ที่ชั้นโอ้ยมีรถ มีรถมาด้วย รถอะไรเนี่ย
เออ
รถยก
เออ
โอ้โห พกมาเล่น เอามาจากบ้าน
แบบ
เอาไปดูพี่เอิง ไปแอบดูพี่เอิงทำอะไร
เออ
ไปถามพี่เอิงก่อน พี่เอิงทำอะไรมาถึงห้องแล้วทำอะไรบ้าง
ยัง
พี่เอิงมาถึงห้องแล้วพี่เอิงทำอะไรบ้างคะ
ดูไอแพด
ดู iPad
นิทา
ดูนิทาน ไหนนิทานเรื่องอะไร
อ่อน
ไหนเพื่อนๆดูซินิทานเรื่องอะไร อื
ว้า
ม ดูนิทาน
ว
โอเค
อ่อนอ่อน
แล้วหลังจากนี้จะไปไหนต่อ
เล่นน้ำ
เล่นน้ำรอตอนเย็นใช่ไหมคะ
อ่อน
รอตอนเย็น
อ่อน ตอนนี้บ่ายสาม
โอเค แล้วไปเล่นน้ำตอนกี่โมง
สี่โมงเย็นไม่
โอเคเดี๋ยวชวนเพื่อนๆไปดูเอิงเอยกับไออุ่นเล่นน้ำกันนะคะ
อุ้ม อุ่นไอ
แล้วพ่ออ่านทำอะไรคะ
พ่ออ่านง่วงนอนแล้ว ขับรถจนง่วงนอนแล้วพ่อ
อ่า อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมนะคะ
กินข้าว
กิจกรรมของแต่ละคนในห้องเล็กๆ นี่อันนี้จะเป็นมุมโปรดของไออุ่น เอาไว้แอบดูรถไฟฟ้า เดี๋ยวแม่เปิดหน้าต่างให้ดูก่อน นี่เดี๋ยวแม่อีทเปิดหน้าต่างก่อน เป็นมุมที่ไออุ่นชอบมาแอบดูรถไฟฟ้า
ใช่
นี่อยู่ข้างหน้าเดี๋ยวแม่อีทซูมให้ดู อันนี้เป็นสถานีรถไฟฟ้าสายสีม่วงนะคะสถานีบางไผ่
ใช่ โม
ด้านล่างก็จะเป็นมุม
โม
สระว่ายน้ำนะคะ เดี๋ยวเย็นนี้เจอกัน
นา
เดี๋ยวพี่เอิงกับไออุ่นจะมา
โจมา
ว่ายน้ำเล่นกันที่นี่นะคะ
bye bye กล้อง
บ๊ายบาย เย็นไหม
เลย
จะขี่หลังพ่อ
ไปว่ายไปทักทาย
ไม่ฉี่
ว่ายไปทักทายเพื่อนๆหน่อยทักทายเพื่อนๆหน่อยบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย
บ้า
สนุกไหมครับ สนุกไหมครับ
หนุก หนุก
สนุกหนุกแค่ไหน แค่ไหนครับเท่าฟ้าเลย
ไหมครับ
Ready?
Yes.
Yes. <laughs> สนุกแค่ไหน เท่าฟ้า เยี่ยมไหมเยี่ยมไหมเยี่ยมเยี่ยมโอเค พี่เอิงสนุกไหมคะ
สนุกค่ะสนุก
บอกเพื่อนๆก่อนสนุกไหม
สนุก
สนุกแค่ไหน
มาก โอเค
โอเค
ไปว่ายน้ำกันเลย
บาย โอ้โหย <laughs> ไปเลยดำไปหาพ่อเลยลูก ใกล้แล้วใกล้แล้ว
กระโดดไง เดี๋ยวดูพี่เอิงกระโดด
ถึงแล้ว <laughs> เย้ เก่งมาก นี่ก็เป็นเวลาหนึ่งทุ่มแล้วนะคะ
เอยขอตัวไปรับประทานอาหารก่อนนะคะ ไปเจอกันที่ร้านอาหารเลยค่ะ ตอนนี้ก็จะออกรถไปร้านอาหารนะคะ
โอเค
นี่
กำลังขับรถไปนะคะ
นี่ค่ะ
ทานอาหารเสร็จก็มาต่อกันที่เซเว่นเลยจ้า อันแน่ เอาอะไรจ๊ะ
ขนม
ไปไหนแล้วนู่นนู่น
ไม่
<laughs> แล้วคนนี้ดูอะไรเนี่ย
ดาวแจ
มาแอบดูอะไร
แอ
หืม
ห
จะเอาอะไรครับ
ห
เอาของเล่นอีกแล้วเหรอ
เงิน
ไหนบอกแม่ก่อน เอาอะไร อ่ะไหนเดินไปชี้ให้แม่ดู
หนึ่ง บินเย็น
เครื่องบินอีกแล้ว เครื่องบินเนี่ยเหรอ กินขนมดีกว่าไหม ของเล่นเยอะแล้วอะ เอาอย่างอื่นดีกว่า เดี๋ยวดูพี่เอิงนี่เอาอะไร อันไหนคะ
ข้าวส้ม
ให้แม่ดูสิ อันนี้มันคืออะไรลูก
ขนมช้อนส้อม
ขนมช้อนช็อกโกแลตน่ะเหรอ
โอ้โหใช่ด้วยโอ้โห
ไหน อุ่น เอาอะไรครับแจ็ค
แจ็คแจ็ค อะไรเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรเนี่ย
ขนมอะไร
ขนมอะไรเนี่ย
แจ็ค แจ็ค
แจ็ค <laughs>
ตอนเช้าก็อยากกินอันเนี้ย ตอนเช้าทุกคนคะตอนเช้าพี่นี้ก็จะกินอันนี้มาม่า
โอเค อ่ะ เอาไปใส่ตะกร้าลูก อ้าวอ้าวอ้าว เอาอะไรคะ
เอาออนเตอร์พุ
อันไหนนะ
ออนเตอร์พุมาก่อนนะคะ
อ๋อ
หยิบก่อนก็จะเป็น
อันไหนคะ
ออนเตอร์พุ
โอเค อ่ะ
ไส้ช็อกโกแลต
เอาล่ะเพื่อนๆ พอทานข้าวเสร็จ หนังท้องเริ่มตึง หนังตาก็เริ่มหย่อน งั้นพวกเราขอตัวไปนอนก่อนนะคะ
โอเคค่ะ Good night ค่ะ
Good night ค่ะ ไออุ่น Good night ก่อน
หากินนมไม่อยู่ค่ะ
Good night โอเคน่ารักฝันดี บ๊ายบาย พรุ่งนี้เจอกันใหม่นะคะ
เออ
บ๊ายบาย โอ้โอ อาหารเช้าของพี่เอิง ทานอะไรคะ
มาม่า
มาม่าที่ซื้อมาเมื่อคืนน่ะเหรอคะลูก
Yes.
อร่อยไหม
เก้าอี้ทั้งสามมีขนาด
โอ้ไม่พูดไม่จาเลย ท่าทางจะอร่อย <laughs> โอเค แล้วทานอาหารเสร็จแล้ว กินมาม่าเสร็จแล้ว แล้วจะไปไหนต่อคะ
บ้านย่า
ไปบ้านย่า ไปหาคุณย่า โอเค อ่ะ แล้วไออุ่นล่ะลูก ไออุ่น
มาก
กินอะไรหรือยังครับเช้านี้ไออุ่น
ไออุ่นยังไม่ได้กินเลย
ยังไม่ได้กินเลยอ่ะงั้นเดี๋ยวให้เด็กๆทานอาหารกันให้เรียบร้อยก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านย่านะคะโอเคเดี๋ยววันนี้เด็กๆก็มาเที่ยวที่คอนโดก็ถือโอกาสแวะไปหาคุณย่าที่บ้านด้วย อ่าไปเตรียมตัวขึ้นรถไปหาย่ากันนะคะ โอน อ่าเด็กๆขึ้นรถเลย ตามที่ อันนี้ที่อุ่นเหรอครับ พี่เอิงนั่งไหนนั่งโน้นนะโอเค ทำอะไรครับสไลเดอร์ อ่าลื่นเลย หนึ่งสองสาม <laughs> ทำไมมันไม่ค่อยลื่นนะลูกเอาใหม่สิ อ๋อสไลเดอร์รถแทนอ่ะหนึ่งสองสามโอ้โห
เนี่ย
อ่ะเด้อหนึ่งสองโอ้ <laughs> โอ้โห ล้ม <laughs> อะไรนะครับ พังอ๋อสไลเดอร์ล้ม แล้วก็พัง พังเลยโอ้ อืม หงายท้องเลย <laughs>
เคน
เคน ไม่ใช่เคนนะดูดีๆรถอะไร รถยกใช่ฟอร์คลิฟ อ่าฟอร์คลิฟ โอ้โห
งม
<laughs> ระหว่างเดินทาง เล่นรอ
เดอ
โอ้ล้มเลย
เดอ
โอ้ดูดิโอ้ยล้อชี้ฟ้าเลยอ่ะ <laughs> เอามาดูพี่เอิงมั่งระหว่างเดินทางพี่เอิงทำอะไร ไหนพี่เอิงทำอะไรคะ
ดูใบแผ่น
เมื่อไหร่จะเลิกดูเนี่ย อืม
ดูถึงบ้านย่า
ดูถึงบ้านย่าเลยนะ โอเค
อืม
ตอนนี้ก็กำลังเดินทางนะคะ รถมีแอบติด ตอนนี้ก็กำลังขับรถไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆบ้านย่าอยู่แถวไหนอะคะพ่ออัน
บ้านคุณย่าอยู่แถวโรงเรียนสตรีนนทบุรีนะครับจากบางบัวทอง ไปถึงบ้านคุณย่าก็ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีครับ
อืมโอเค ก็ไม่ไกลมาก ถึงสตรีนนท์แล้วนะคะ กำลังเลี้ยวเข้าซอยแล้วค่ะ
ตอนนี้ก็ถึงบ้านย่าแล้วนะคะ กำลังหาที่จอดรถอยู่เดี๋ยวเดินเข้าไปในซอยอีกนิดนึงค่ะ
อ่ะเรียกย่าสิ จุ๊จุ๊เหรอ
ชัชยาจำชื่อได้
อ่ะไป จะเอ๋ย่าเลย อ่ะเข้าไปเลย อุ่นเข้าไปเลยลูก เข้าเลยครับถอดเท้าเร็ว
อ่ะเร็วเร็วมาถอดมาข้างในลูกถอดข้างในมา
อ่ะถอดเท้า อ่ะเข้าไปเลยเร็ว
ถอดข้างในลูกมาเร็วถอดข้างในเลยมา ถอดข้างในลูกมาถอดรองเท้าข้างในเลยลูก
เอ้ย ถึงบ้านย่าแล้ว ย่าซื้ออะไรให้กินคะ อุ้ยมีเฟรนช์ฟรายของโปรดอุ่นด้วย นี่ ใช่ไหมของโปรดอุ่นครับ
Yummy!
เยี่ยมไหมไข่เจียว
ดีดี ดีดีถือดีดีถือดีดีเดี๋ยวทิ่มนะ
เงยกวนอะไรย่า เอาอะไรมา
วาดรูปวาด
จะวาดรูป
อ๋อ
ว้าว
Oh, wow!
มีอะไรมั่งไหนบอก
บ้าน
บุรีมีที่เที่ยวเยอะ
อ่าฮะ
โอ้ย
เนาะ
ต้นไม้
อ่าฮะ
พระอาทิตย์
ฟามาฟิงฟามิง
อืม
ท้องฟ้า
โก
อ่าฮะ
ปล่องไฟ
บ้านมีปล่องไฟด้วย แล้วใครสองคนกับใคร
และ แม่อีแม่อีทพ่ออัน เอิงเอยอยู่ในบ้าน
อ๋อแล้วน้องไออุ่นนะ
ไออุ่นก็เล่นกับเอิงเอยอยู่ในบ้าน
มีคาปิบาร่าเนี่ย
โอ้โห
หนู
สวยจังเลย
เขาเรียกคาคาปิบาร่า
แล้วก็มีต้นไม้ ดอกไม้
ดอกไม้ด้วย
ชื่อแปลก
แล้วพ่อแม่ก็มารดน้ำต้นไม
เออ
อื
้
มโอ้โหสวยจังเลยค่ะ
แล้วมีเต่าเต่า
ดูอีกด้านหนึ่ง
ไหนไหนไหน
อันนี้ก็คือโรงเรียน
โรงเรียน
ธงโรงพยาบาล
อื ม โอเค
ๆเหมือนกับปิ๊กอะตอนเด็กๆก็พูดช้าสอ้งขวบสามขวบยังไม่ค่อยอยากจะพูดเลย
โอ้โห ขี่จระเข
ลึงลึงหลดหลดหกก็เรียกหลด อะไรเงี้ย พูดยังไม่ชัด
ไป
ไหนย่า
ไออุ่น
ไหนย่าเล็กคนไหนไออุ่นไออุ่นย่าเล็กคนไหนชี้ที่ลูก
ไหนคนไหนย่าไหนชี้สิ
ไหนย่าเนี่ย
ชี้สิ
ชี้ที่ย่าคนไหน
จบคลิป ตามติดชีวิตเอิงเอยไออุ่น ครบสองวันแล้วนะคะ ตอนนี้ก็กำลังเดินทางกลับบ้านค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปกันนะคะ ฝากกดติดตามช่องเอิงเอยด้วยนะคะ บ๊ายบาย